วันนี้ Speedster Squad ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของยานยนต์ทางทหารสุดล้ำ กับรถถังแห่งอนาคตที่หลายคนรอคอย Dreadnought M เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก รถถังที่ได้รับการพัฒนาเพื่อรองรับทุกสมรภูมิ พร้อมเทคโนโลยีระดับสูงที่ตอบโจทย์การรบยุคใหม่แบบไม่มีข้อจำกัด Dreadnought M เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก มาในสีเขียวด้านผสมลวดลายพรางที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดเพื่อให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมในการรบ ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาหรือในเมืองตัวถังผลิตจากวัสดุผสมเกรดพรีเมียมที่มีความแข็งแรงสูง แต่ยังคงน้ำหนักเบาทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและคล่องตัวกว่ารถถังทั่วไปในระดับเดียวกัน หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ Dreadnought M เจ็ด คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้แม่นยำในระยะไกล พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์เป้าหมายและปรับทิศทางกระสุนอัตโนมัติในเสี้ยววินาที ไม่ว่าศัตรูจะหลบอยู่ที่ใดก็หนีไม่พ้นสายตาอัจฉริยะของมัน ในด้านการเคลื่อนที่ เอ็ม เจ็ด ใช้ระบบช่วงล่างที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด พร้อมโครงสร้างสายพานที่ยืดหยุ่นสูง ทำให้สามารถขับผ่านพื้นที่ขรุขระ น้ำลึกหรือทรายลึกได้อย่างไม่มีปัญหา ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ออฟโรด ระบบป้องกันของ Dreadnought M เจ็ด ก็ไม่ธรรมดาเพราะติดตั้งกรอบปฏิกิริยาแบบ Active และ Passive ที่สามารถตรวจจับและตอบโต้จรวดนำวิถีหรือระเบิด อาร์ พี จี ได้ทันทีรวมถึงระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าที่เชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวน เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือในระดับสูงสุด ภายในห้องบังคับการก็ทันสมัยไม่น้อย ด้วยจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบนำทางด้วย จี พี เอส แบบเรียลไทม์และระบบติดต่อสื่อสารที่เข้ารหัสอย่างปลอดภัย ลูกเรือสามคนที่ประจำอยู่ในรถสามารถควบคุมทุกอย่างได้จากภายใน โดยไม่ต้องออกจากตัวรถแม้ในสถานการณ์รบจริง สิ่งที่ทำให้ Dreadnought M เจ็ด แตกต่างจากรถถังทั่วไปคือความอัจฉริยะของระบบควบคุมรวม ทั้งในด้านการเล็งยิงการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม และการเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการกลางแบบเรียลไทม์ถือเป็นก้าวกระโดดของเทคโนโลยียานเกราะในยุคใหม่อย่างแท้จริง แม้ว่ารถถังจะเป็นอาวุธที่หลายคนมองว่าเก่า แต่ Dreadnought M เจ็ด พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเมื่อเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานรถถังก็สามารถกลับมาเป็นหัวใจสำคัญในสนามรบอีกครั้ง และไม่ใช่แค่สำหรับกองทัพเท่านั้น